สวัสดีครับ พบกับรายการ STech Game Guide กับ Minecraft หนึ่งจุดห้า คลิปที่ ห้า นะครับ หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะ สร้างบ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆมันมันมันไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็อยากจะทำฟาร์มนะฮะ ทำฟาร์มดีกว่าครับ จะได้ปลูกพืชผักก็จะได้ปลูกพืชผัก อะไรทำเองนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปเอาของถึงหมู่บ้านนะฮะ ไม่ต้องไปหมู่บ้านเป็นบ่อยๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยฮะ เราจะต้องมีน้ำก่อนนะฮะในการปลูกพืชนะครับ ปลูกพืช อ่า แล้วน้ำจะเอามาจากไหนเนี่ย จะไหลมางี้ก็ไม่ไหวนะ ฉะนั้นเราต้องทำถังน้ำครับ วิธีการทำถังน้ำให้เอาเหล็กนะฮะ เหล็กสามก้อนนะฮะ แท่งเหล็กนะฮะ นี่นะครับ ครับเป็นรูปอย่างนี้ จะได้ bucket โต bucket โต ไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ จะได้ bucket มา มาตักน้ำนะครับ นี่นะฮะ คลิกขวาตักน้ำแล้วก็เท อ่า นี่นะฮะ ระยะแปดช่องนะฮะ น้ำไหลได้ระยะแปดช่อง แล้วก็นี่ฮะ ตักน้ำให้เต็มนะฮะอ่า เอาให้เต็มครับ เอาให้เต็ม นี่ เรียบร้อยฮะ โอ้ ขออภัยครับ เนี่ยได้น้ำแล้วนะฮะ ก็ทำน้ำไหลหน่อยอ่ะ ให้มันดูสวยงามนะฮะ ทีนี้เราต้องทำการเพาะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องทำแปลงเพาะปลูกนะฮะ แบบที่ฟาร์มของ เอ บี ซี เขา สิ่งที่ สิ่งที่จะต้องมีก็คือจอบ วิธีทำจอบนะฮะ สติ๊ก เหมือนเดิมฮะ เป็นด้าม แล้วก็ใช้แค่สองอันพอครับ ไม่ต้องเป็น pickaxe ฮะ เอาแค่สองอันพอครับ จะได้โหนะครับ ได้จอบมาขุดนะฮะ ซึ่งนี่ฮะ คลิกขวาไปก็จะขุดเป็นแปลงเพาะปลูกนะฮะ นี่นะฮะ ซึ่งน้ำนะฮะ สามารถ แพร่มาถึง แปลงเพาะปลูกนี่นะฮะระยะสี่ช่องนะฮะ นี่นะฮะสี่ช่องถ้าน้ำก็จะชุ่มนะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็จะเอาเมล็ดนี่ไปหว่านนะฮะ เดี๋ยวเมล็ดอยู่ไหนเอ่ย นี่คือเมล็ดที่ได้มานะฮะ แล้วก็แครอทแครอทอะไรด้วยมานี่อ่าไม่หมด นะฮะ เราจะทำการเพาะปลูกกันเลย ใช่นี่แปลงปลูกข้าว นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า เรากระโดดเหยียบแปะ อ้าวไม่เป็นเว้ยเดี๋ยวนี้คงไม่เป็นมั้ง อ้าวเป็นนะฮะ ก็คือถ้าเกิดกระโดดเหยียบ มันจะกลายเป็นดินธรรมดาเสียหายนะฮะเราก็ต้องขุดใหม่ นะ แล้วก็หว่าน ปงปักอะไรไปนะฮะ อ่า แล้วก็มันฝรั่งนะฮะ ก็โซนนี้ อืมว่ากันไปนะฮะ ทีนี้ เราก็ได้แปลงผักแล้วแล้วมันก็จะค่อยๆเติบโตนะจนมันโตเต็มที่แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วหว่านใหม่นะฮะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะก็เป็นการทำฟาร์มแล้ว ทีนี้ เรา จะไปหา อะไรอย่างอื่นกันนะฮะ เราจะทำการค้นหา jungle นะฮะ biome jungle ทำไมเราต้องถอไปถึงที่นั่นนะฮะเพราะว่า ป่า jungle นะฮะจะมี ไม้อีกหนึ่งชนิดนะก็คือเป็นไม้ไม้ของที่นั่นเองนะฮะแล้วก็มีเมล็ดโกโก้นะครับเราจะกลับมาปลูก นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนครับผมก็เดินไปเรื่อยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราเจอกับภูเขาสูงนะฮะ คือเป็นเขต Extreme Hill นะฮะ มันก็มีมีหมงมีหมู แกะ แกะดำ อะไรพวกนี้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการตอนนี้นะฮะ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการคือ jungle นะฮะ เห็นแล้วนะฮะ นะครับ ต้นไม้สูงๆนั่นแหละฮะ jungle เย้ คราวนี้ละ นี่ฮะ ป่า jungle ฮะ ก็จะมีเถาวัลย์ห้อยลงมาแล้วก็ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆ มันสูงมากเลยนะ นะครับ เราก็จะทำการ อ่า แล้วก็ที่ jungle Temple จะมีต้นเฟิร์นด้วยนะฮะ ครับผมขอหาก่อนนะฮะ อ้าว นะครับ อันนี้คือเป็นไม้ jungle นะฮะ อ่า ซึ่งเมื่อทำการ craft เป็นไม้ plank แล้วมันจะได้เป็นไม้สีแดงนะฮะ ไม้เนื้อแดงนะฮะ ผมดันไม่ได้เอาขวานมาอีก เซ็งจริง ผมต้องเอาไม้กลับไปจำนวนหนึ่งนะฮะ อ่า โอ้ นี่นะฮะ ก็ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้ว แล้วสิ่งที่คุณเห็นที่เป็นกระเป๋านี่ครับ ก็คือเมล็ดโกโก้นั่นเองฮะ พอต่อยปุ๊บก็ได้เมล็ดโกโก้มานะฮะ โกโก้ไปทำอะไรครับ เป็นสีย้อมก็ได้ ไว้ทำคุกกี้กินก็ได้นะฮะ อ่า ขอกลับไปอีก ไหนๆก็มาแล้วครับ เพราะมันอยู่ไกลนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะได้มันกลับไปด้วยก็คือ sapling ของมันนะฮะ sapling ของไม้ jungle ก็จะเป็น กิ่ง กิ่งทรงสูงๆหน่อยนะฮะ ซึ่งแลดูมันไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไรครับก็รอไปก่อนเผื่อได้นะฮะ นี่ฮะ jungle sapling นะฮะ แล้วก็ที่ jungle มันยังมีอะไรอีก ก็นะฮะ จะมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งก็คือ ocelot ocelot ก็คือจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆเสือดาวนะฮะ เราสามารถจับมันมาเลี้ยงได้นะฮะ เมื่อจับมันมาเลี้ยงแล้วมันจะกลายร่างเป็นแมว กลายเป็นแมวนะฮะ น่ารักดีฮะ เอาไว้ไล่ creeper ได้ นะครับ creeper กลัวแมวนะครับ ในเกมนี้นะ creeper กลัวแมวนะฮะ โอเคฮะ ส่วนเรื่องจับแมวค่อยว่าทีหลังนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะ โอ้โอมืดแล้ว กลับก่อนนะฮะ ขอลากลับก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็นอนแล้วก็เช้านะฮะ เราก็ ไป อุ๊ย นั่น โอ้ no what the creepy ไอ้ กรีนนี่ ตัวเขียว อ่า ตายซะเถิด วืด มันยังมีอีกนะ นู่น ฉะนั้นเราต้อง ไปฆ่ามันก่อนนะ เดี๋ยวมันเดินมาแถวนี้ก็ตุยหลังเรานะฮะ มาแล้ว ชื่อ ชื่อ จึก คิว โอเค เรียบร้อย ได้กันพาวเดอร์นะฮะ ต่อไปฮะ เราหิวเว้ย ต่อไปฮะ เราก็จะเอาไอ้ไม้ jungle ที่ได้มานี่นะฮะ หาที่วางก่อนแป๊บหนึ่ง เอ ตรงไหนดีวะ เอ ตรงไหนดีวะ เอ ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะ เป็นเสาโดดๆเลยแล้วกันอะ นี่ เฮ้ย นะฮะ นี่ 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 นะฮะ สามอันก็พอมั้ง แล้วก็ เมื่อกี้คือโกโก้แพนมันโตยังไงครับ มันโตจากเนื้อไม้ใช่ไหมก็แปะเข้าไปเลยฮะ ฝังเม็ดเข้าไปนะฮะ มันก็โตนะครับ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฝากคุณพิมพ์เขาเม็ดหนึ่งนะฮะ โอเคฮะ เราก็ได้อ่า เสาไว้ปลูกโกโก้แพนนะฮะ ต่อไปครับ ไอสิ่งนี้คือ ชูการ์เคนนะครับ เป็นต้นอ้อยนะฮะ ก็ปลูกได้ครับ นี่นะฮะ เอากลับไปปลูกเหมือนเดิม นี่ฮะ ก็ปัก ต้องปักไว้ริมน้ำนะฮะ ต้น ต้นไผ่ เอ้ย ต้นอ้อยนะฮะ เออ ผมลืมให้ไอ้ไม้ jungle ให้มันปลูกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำการ หว่าน sapling ไปก่อนนะฮะ เพื่อให้มันเติบโต นะครับ ทีนี้ เรา อยากเลี้ยงสัตว์ปะล่ะ ไหนๆก็ ทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยเลยดีปลูกพืชแล้วเลี้ยงสัตว์ต่อเลย แต่ว่าพืชนะฮะ มันยังไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ มันจะมีอีกอยู่ มันยังมีอีกนะฮะ แต่ยังไม่เจอนะครับ สำหรับ การเลี้ยงสัตว์นะฮะ เราจะต้องมี คอกก่อนนะฮะ ไม่งั้นสัตว์มันหนีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยงไม่เชื่องนะฮะ สิ่งที่จะต้องใช้นะครับก็คือ อะไรล่ะ ไม้สติ๊กนะฮะ ต้องใช้ไม้สติ๊กจำนวนมากนะฮะ ถืบ อ่า นี่นะฮะ เราจะต้องทำ fence ก่อนนะฮะ ก็คือไม้รั้วนะครับ อ่า นี่ครับ เอา stick เรียงแบบเนี้ย ก็ได้ fence มานะฮะ ก็ไปล้อมรั้วนะครับ ไม่พอหรอก ดูแล้วเนี่ย อืม เอาอีกเยอะ อีกเยอะๆ อ่า ประมาณเท่านี้คงพอมั้ง หนึ่งคอกนะฮะ ผมดูก่อนจะไว้ไหนดี นึกไม่ออกเลยแฮะ งั้นผมขอหาที่ก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการล้อมคอกครับก็ แค่ นี่นะฮะ วางวางวางไปฮะ ต่อยอดได้นะฮะ นี่ก็ได้นะครับ ทอสก็ปักบนบนรั้วก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะฮะ เดี๋ยวกลับมาครับ ผมขอหาที่แล้วก็สร้างรั้วก่อนนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมพื้นที่ฟาร์มเสร็จแล้ว นี่ครับ ผมทำเป็นคอกไว้สี่คอกนะฮะ นี่นะครับ แต่ สงสัยไหมฮะ ปิดล้อมไว้งี้ แล้วรั้วนะฮะ มันจะกระโดดข้ามไม่ได้นะฮะ อ้าว แล้ว ถ้าล้อมไว้งี้ก็จะเอาสัตว์เข้าไปยังไงอะ แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะนะครับ มันจะมี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องทำก็คือประตูรั้วนะฮะ วิธีทำก็นี่ครับ นี่นะฮะ ไม้สติ๊กนะฮะ อยู่ข้างๆแล้วเราก็เอาไม้สอดไส้กลางเข้าไปครับ ก็จะได้ fence gate นะฮะ อ่า fence gate เป็นประตูรั้วนะครับ คุณสมบัติเหมือนประตูฮะ อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปได้ฮะ กันนะครับ นี่ครับ อ่า เข้าไปข้างใน ออก อ่า โอเคฮะ นี่นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยฮะ ได้รั้วแล้ว ได้คอกสัตว์แล้วนะฮะ ต่อไปเราจะต้องทำการนำสัตว์เข้ามาในนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ วิธีการล่อสัตว์เข้ามาในนี้ฮะ เรา จะต้องนำของไปล่อนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ภาคก่อนๆนะ เวอร์ชันก่อนๆอ่ะ สัตว์ทุกตัวมันจะกิน อ่า ข้าวสาลีนะฮะ wheat เนี่ยนะ wheat เนี่ยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะกินมากกว่ามากกว่าเก่าอีกนะฮะ ก็เช่นนะมัน เดี๋ยวผมดูก่อน ไอ้ที่ต้องเอาไปมีอะไรบ้างวะ ว่าแล้วผมก็ไปหาสัตว์เลยดีกว่านะฮะ อ่า นี่นะครับ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ อ้าว โอ้ย ผมหาสัตว์ไม่เจอ เอ่อ ไอ้นี่นะฮะ หมึกนะครับ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งฮะ หมึก จึก เกิดในน้ำครับ อ่า เมื่อเราฆ่าได้ เราก็จะได้อิงแซกนะฮะ ก็คือเป็นถุงน้ำหมึกนะครับ เดี๋ยวผมขอหาสัตว์ก่อน อยู่ไหนวะ อ่า เจอฮะ เจอหมูนะฮะ วิธีการล่อหมูนะฮะ ผมจะลองดูครับว่ามันกินข้าวไหม ไม่สนใจนะฮะ มันไม่กินข้าวนะฮะ แล้วถ้าเอาแครอทล่ะ อ่า เอาแครอทมา มันวิ่งมาหาเลยนะฮะ นี่นะครับ แสดงว่าหมูมันกินแครอทนะครับ มาแล้ว ได้สองตัวพอดีเลยด้วย อืม ไอหมูมานี่ เนี่ยมาแล้วนะฮะ ตามมาติดๆเลยนะครับ นะครับ เราก็จะเอาใส่ฟาร์มหมูนะฮะ อ่า คอกนี้แล้วกัน อ่า เฮ้ย มันเข้ามาดิ มันเข้ามาสิวะ อ่า ถ้าเอาออกมันก็จะไม่ อ่า ออกหมดเลย บางทีมันก็เกิด <laughs> อาการแห้งๆนะฮะ มาแล้ว มานี่ เข้าไปสิวะ เดี๋ยวไม่ได้ เออ เข้าไป ไม่ต้องออกมา อีกตัวหนึ่ง มึงเข้าไปสิวะ มาแล้วฮะมันเข้ามาแล้วเราก็ทำการ ขังมันไว้เลยนะครับ เนี่ยครับเท่านี้เลยครับก็จะเป็นการนำสัตว์เข้าคอกนะฮะ ซึ่งวิธีเลี้ยงสัตว์ นะฮะอย่างเช่นหมูมันกินแครอทใช่ไหม เดี๋ยวผมขอนอนก่อน ครับในเมื่อหมูมันกินแครอทนะฮะเราก็จะต้องเอาแครอทไปให้มันนะครับ เราจะทำการผสมพันธุ์สัตว์นะฮะเอ้ยเดี๋ยวฆ่าหมึกก่อน อ่าเนี่ยอิงแซกนะฮะ ผมขอไปหยิบแครอทก่อนนะครับ สองอันก็พอแล้วนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ ไปหาหมูนะครับ ดูนะฮะ พอให้อาหาร หมูนะครับให้แครอทหมูก็จะขึ้นหัวใจอย่างเงี้ยครับ การที่ขึ้นหัวใจแสดงว่ามันพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะฮะแล้วนี่ครับ พอให้สองตัวปุ๊บก็จะ ปั๊มปั๊มปั๊มกันแล้วก็ได้ลูกหมูนะฮะหัวโตนี่นะครับ นี่นะฮะลูกหมูครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการเลี้ยงสัตว์ง่ายๆนะฮะ แค่กันไม่ให้สัตว์มันออก แต่บางกรณีนะฮะ บางกรณีคือมันอ่าสัตว์บางชนิดมัน สามารถ ต่อตัวขึ้นมาแล้วก็ปีนออกนอกรั้วได้นะฮะ ฉะนั้นเราต้องจะทำต้องทำการ ก่อรั้วไว้สองชั้นนะครับ นี่นะฮะอุ้ย มันเคยนะครับ แบบ ก่อรั้วแล้ว มันหนีอ่ะ นะฮะ แต่ว่าชั้นเดียวไม่พอนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ รั้วผมไม่พอเดี๋ยวผมค่อยต่อเติมเพิ่มแล้วกันนะครับ ก็ เราก็รู้ไปแล้วนะฮะว่า รู้ไปแล้วนะครับว่าหมูมันกินแครอทนะฮะ แล้วตัวอื่นๆนะ สำหรับสัตว์ที่เราจะเอามาเลี้ยงได้นะก็มีทั้งหมดสี่ชนิดนะฮะที่เป็นสัตว์ฟาร์มนะครับก็ มีหมู มีไก่มีแกะแล้วก็มีวัวนะฮะสำหรับวัวกับแกะนะฮะจะกินข้าวสาลีนะครับ ส่วนไก่จะกินเมล็ดพืช นะครับ จะเป็นเม็ดเม็ดไอ้นี่ก็ได้นะฮะ เม็ดเม็ดข้าวหรือไม่ก็ เม็ดอย่างอื่นนะมันก็มีเม็ดอย่างอื่นอีกนะฮะ อย่างเช่นอ่าเม็ดแตงโมกับเม็ดฟักทองนะครับมันก็กินเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ฮะการทำฟาร์มก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ